ตก
สามดอกเหี้ยมึง
มึงมึงแลกเอาไหมเอามาแลกเอาเอามึงมาแลกดิสัตว์
เรื่องอะไรกูแลกอ่ะทำไมกูต้องแลกอ่ะ
เอาเอาไอ้เหี้ยกูมึงโง่ไงสัตว์
อะไรมึงอย่ามาปัญญาอ่อนแถวนี้ไปมึงอ่ะเอาไอดีเพื่อนกูไปแล้วมาด่าคนอื่นเขาไอ้ห่า
เอามึงไงสัตว์ เอาพ่อมึงไงสัตว์พ่อมึงไงสัตว์พ่อมึงไงพ่อพ่อพ่อมึงไงสัตว์
แล้วมึงด่าได้มึงด่าไปเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูบันทึกเสียงไว้หมดแล้วไอ้พวกเกียนเนี่ยเอาดีเพื่อนกูไปแล้วมาด่าเนี่ยไอ้สัตว์มาด่าไอ้กงไอ้เกียน
พ่อ
มึงเก่งมึงพูดมาเลยมึงมีเหี้ยมึงพูดมาเลยดีกว่าเอาดีเพื่อนกูไปเนี่ยไอ้เหี้ย
เรื่องกูเรื่องกู ไปกิ๊กยิง สัตว์ ควง
เว้ยเพื่อนในดีเพื่อนกูไปแล้วมาด่าไอ้สัตว์นี่ หน้าหมาหายพวก
ยอมแล้วไอ้สัตว์
เว้ยเหอะล่อไอดีคนอื่นเขาไป ไอ้เหี้ย
โง่แหละ
โง่อ่ะกูไม่โง่กู เฉยๆว่ะมาเจอพวกหมา เถียงไม่ได้ก็มาด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อยู่แค่นี้แหละมึงมีเหตุผลอะไรอ่ะ
อยู่ที่ไหนไอ้สัตว์อยู่ที่ไหนเดี๋ยวกูจัดเดี๋ยวกู เดี๋ยวกูจัด
จัดที่อะไรมึงจัดงานศพให้พ่อไงไอ้สัตว์
มันสะพ่อไงไอ้สัตว์
เว้ย เถียงมันก็เด็กเถียงโต๊ดนี่ห่า
เอามาเอากูไหมไอ้สัตว์
โคตรทุเรศเลย Hack ไอดีชาวบ้านไปกลัวโดนจับได้ไงมึงลบเพื่อนออกหมดอะทำไมกูจะไม่รู้ ไอ้เหี้ย
เรื่องกูไอ้เหี้ย
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นไอดีมึงจริงมึงรู้อ่ะไอดีพีบีเก่าตัวมันชื่ออะไรมึงก็ไม่รู้ตอนแรกไอ้ไป Hack ไอดีชาวบ้านแล้วมาเล่นไอ้ห่า
เจ๋งดีบอยสัตว์
แล้วเก่งอ่ะเออเก่งมึงก็ได้โดนแบนนะไม่ต้องกลัว อ่าอ่าอ่าไอ้เหี้ย
เรียนหัดแล้วไอ้เหี้ย
กูก็ไม่ได้ว่าเปลี่ยนมึงก็เปลี่ยน กูก็ไม่ได้ว่าอะไรมึงเปลี่ยนอย่างน้อยมึงก็รู้แค่กาลีนาไอดีอย่างอื่นมึงก็ไม่รู้กูก็แจ้งเขาได้วะ
เออ
โถ่เอ้ย พวกเกียนไอ้สัส
เยอะอย่างเยอะเนี่ย
ไอ้เหี้ย เว้ย
รู้ไอ้เหี้ย
มึงเจ๋วมึงก็รอไปต่อไอ้สัสแต่กูเรียกเพื่อนกูมาคุยด้วย รอไอดีเพื่อนกูไป
หายใคร
ก็เพื่อนกูว่าไอ้เหี้ย
เรื่อง
เหี้ยรอดีชาวบ้านไปมากูเลิก
เรื่องกู เรื่องกูไอ้สัตว์
เหรอเหรอเหรอ
เรื่องของกู
เหรอ
เออ อะไรใครล่ะอะไรใครล่ะเด็ด
อะไรครับพูดเหี้ยอะไร
อย่ามา เลยบ่อย
พูดเหี้ยฟังไม่รู้เรื่องเสียงเด็กฟังไม่รู้เรื่องว่ะ คุยกับเด็กแม่งไอ้เหี้ยปัญหาเยอะแม่งแม่งควายพวกเด็กพวกนี้
เปียบกับมกแหนบาล
เว้ย
កូនអាស្លាប់
มึงตีเลยมึงอ่ะ
បែកមកបែកជើមកទៅអារបាល
กูเฮียมึงไอ้สัตว์มึงอย่ามาแถกันนี่ แล้วมึงมาด่ากูเกรียนกูเกรียนไงมึงมึงมึงบอกกูมาก่อนดีกว่ามาด่ากูเกรียนอ่ะมึงอะเกรียนเอาไอดีเพื่อนกูไปแล้วมาด่าคนอื่นเขาไอ้สัตว์แล้วลบเพื่อนหนีหมดเลย
อ๋อ
จริงๆนะมึงพูดเลยดิสัตว์
เรื่องไหนมันเรื่องขนอไอ้
เหี้ยทั้งนี้ทำเป็นพูดไม่รู้เรื่องไอ้คนแรกที่มันรับที่มันรับเข้าทอล์กมามันอยู่ไหนที่มันด่ากูอะ ไอ้เหี้ยเสียงแหบๆไอ้เหี้ยเสียงแหบๆไอ้สัตว์
ทำไง แล้วมึงทำอะไรมึงทำอะไรเพื่อนกู
เว้ย พวกเขมรนี่เหี้ยเนี่ย
ก็เรียกไงเลยช่วยเมียบ้าน
พูดไว้ลอยคนอื่นเข้าไปแล้วยัง เล่นเลย
ตีต่อมาเออ เออเออ
มึงมึงอยู่จังหวัดไหนด้วยไอ้สัตว์มึงอ่ะมึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงอย่ามานอกเรื่อง
ร้องไห้ไปสัตว์ เยอะได้ฟังเยอะได้ ฮะ
เว้ยมึงก็พูดไม่รู้เรื่องอีกเว้ย
อ๋อ สองดอก สองดอกวะ สองดอกเลยเหี้ย
พวกเด็กลาวนี่หว่าไอ้เหี้ย
มึงมาดวลไหมสัตว์มันกำลังเล่นอยู่บอยสัตว์
โอ้มาลงมาลงแล่นคุยเลย ไก่มึงอยู่เติมไหนมึงบอกมาเลยว่า
สิบแปดสี่เฮ้ย ห้องไง สิบอะไร
เหี้ยมึงบอก
อีก
มึงอยู่เติม
สิบสามสี่ไอ้เหี้ยห้องสอง เฮ้ย ด่านวางระเบิดเนี่ย โล
เว้ยพวกมีปัญญาเล่นเองไป Hack ชาวบ้านเขา เล่นไม่ได้
เอาเข้ายางไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยห้องเต็มมึงดูมึงเนี่ยมาควายนี่ห่า
ห้องเป็นกิ๊ก ห้องเต็ม
พูดพูดเหี้ยไม่รู้เรื่องเหี้ย
ไอ้เหี้ย
พวกเด็กเออนี่แหละ
เข้าดูไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
หล่อดีชาวบ้านเข้าไปแล้วอย่าง เว้ยพูดก็พูดเหี้ยไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวจบวินนี่ก่อนไอ้สัตว์
เออมึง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 จบวินกูว่ามึงไม่วินหรอกมึงแพ้แน่นอนมึงลดอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมาวินหรอก
มึงเข้ามึงเข้ามึงสร้างห้องก่อนดิมึงมึงสร้างห้องก่อนดิสัตว์
ได้ปะ
เออ รอก่อนสองนาทีสัตว์ เดี๋ยวเอาบาริสเจาะหัวแม่งเลยโบ
เอ้ยบาเลตก็บาเลตเถอะมึงไม่เป็นหรอกไอ้อย่างมึงอะ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
กูกูจะดูไอ้สัส
เดี๋ยวเจอ เอ็ม สองร้อยสัตว์
โอ้เอ็มสองร้อย เอาไปยิงหัวพ่อเนี่ย
ยิงหัวพ่อมึงเลยสัตว์
มันเอาไปน้ำไป โคตรเหี้ยเลย เด็กเด็กเหี้ยมันไม่ฟังไม่รู้เรื่อง ไอ้สัตว์มึงอยู่จังหวัดไหนเหี้ย
อยู่ นครศรีสะเกษไอ้สัตว์
โคตรเขมรเลย
เยี่ยมอยู่จังหวัดไหนไอ้สัตว์
กูอยู่ชลบุรี
เอาชนะแล้ว อะไรนะ นนทบุรีบ่ เด็กสเกตตกแน่มึง ได้ยินเสียงไหมบาริสนี่ยิงไอ้สัตว์
เล่นตัวไอ้สองดอก เดียว
เหี้ยไม่สกิลสามไอ้สัตว์ เออชนะเหี้ย สร้างยังไอ้สัตว์
ต่างแล้ว
ห้องไรห้องไร
ห้าสาม
ห้องไรนะ
สาม
สามบ่ ห้องสามเลยสัตว์
ห้าสามไม่สัตว์
ห้าสิบสามเก๊จริงแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว มันวางระเบิดก่อนไอ้เหี้ย เออ เออ บัง ขาแรงปลาลูกซองบังเลย จินซันกิ๊กจินซัน แป๊บเดียวเดี๋ยวจบไอ้สัตว์ เมียน้อง กี่กรอยกี่กรอย ลอยหลัง บาเรตคุยเองนี่ เหี้ยมีอะไรบ้างไอ้สัตว์ อาบาระเบิดรั่ว เล่งรั่วอะไรแกน แกนรั่ว เหี้ยเดี๋ยวเล่นปูไอ้เหี้ย ปูรั่วแม่ง ฮัลโหล